ระยะทางที่เดินมาถึงโดมแห่งนี้นะคะ ทั้งหมด 4 กิโล ใช้การเดินเท้าขึ้นเขามา และเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปข้างบนกันค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้เห็นคนเดินขึ้นไป แสดงว่าประตูยังไม่ได้ล็อก เดี๋ยวพาทุกคนเดินไปพร้อมๆกันจ้า เดินมานิดนึงนะคะ ตรงนี้ก็เป็นร้านอาหารแห่งเดียวบนเขา มีทั้งเค้กแล้วก็กาแฟ สามารถสั่งอาหารได้จนถึง 19 นาฬิกา เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปด้านบนกันก่อนค่ะ ไปเลย นั่นสิ บรรยากาศดีมากตอนนี้ ไป
Okay.
ล็อกก็เหรอ
I think we need the key, same last time.
ต้องเดินไปขอกุญแจ วันหยุดพักผ่อนของเราสองคนส่วนมากก็จะชอบพากันขึ้นเขาเดินป่านะคะ แล้วก็จะเป็นเส้นทางที่แบบเห็นธรรมชาติสวยงามมากมายเนาะ ไม่ได้เป็นทางที่เดินยากลำบากเลย เฮ้ย ได้มาแล้ว ไป
I have the key, can go up.
ใช่แล้ว ทะเด
Come in.
อ๋ออันนี้อะไรอ่ะ เปิดไม่ได้ โอ้โห มืดมากนะโหแล้วตอนนี้ เอ้า มีไฟด้วย ไหนดูสิ อ๋อ เดินขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้นะ ป่ะเดี๋ยวพาทุกคนเดินขึ้นไปด้านบนกันค่ะ และนี่เดินขึ้นมาได้สักพักหนึ่ง ดูหน้าต่าง น่ารักมากเลยขนาด ต้องค่อยๆเดินระวังระวังหน่อย ใกล้ถึงแล้วป่ะ นี่เป็น step พักอีก step หนึ่ง นั่นไง เห็นแสงสว่างที่ปลายโดมโหแล้วนี่ก็คือเส้นทางที่เดินขึ้นมาแหกๆเลย อ๋อ ถึงแล้วจ้า โห บรรยากาศด้านบน ลมเย็นสบาย อุ้ย นั่นน่ะ มีนกยูงด้วย นี่คือร้านอาหารที่เรา เดินมา สวยงามมากเลยค่ะ ลมแรงมากนะคะ อากาศเย็น แต่เย็นแบบเย็นสบาย สุดยอดเลย เย้ แล้วเราก็ขึ้นมาด้านบน
Cats.
ใช่แล้ว เย็นสบาย ขึ้นมาทั้งทีก็ต้องมีภาพประทับใจกันหน่อยค่ะ ทุกคนได้ยินเสียงระฆังบอกเวลาไหมคะ นู่นเลยมาจากในเมือง
Fresh chicken.
<laughs> ไหน ฝั่งนี้ก็จะเป็นไก่ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นนกยูง ไปไหนแล้วล่ะ สูงแล้วก็ค่อนข้างไกลมากทุกคนเห็นนกยูงรำแพนไหม และนี่ก็เป็นเส้นทางที่เราจะต้องเดินลงไปอีกนะคะ นู่นเลาะเลาะเลาะลงไปทางด้านนู้น พระอาทิตย์ใกล้ตกดินแล้วค่ะ บรรยากาศยามเย็นบนเขาสวยจังเลย